ถ้าจะเป็นคนญี่ปุ่นหลุด QC ขนาดนี้ทำไมไม่เขียนบทให้ท่านพี่เลยล่ะคะ สภาพไม่หยุมกันก็บุญแล้วค่ะ แต่ละมื้อแต่ละเดย์ คือท่านพี่เนี่ยนางจะชอบแกล้งฉันนะทุกคน ไม่ใช่ว่านางเนี่ยอยากจะเข้ากงเข้ากล้องอะไรมากนักหรอกค่ะ แต่ว่ากวนกูเกือบทุกคลิปเลยค่ะทุกคนค่ะ กล้วยหอมที่สุกงอมจะเป็นเมนูอื่นใดไปไม่ได้ค่ะ นอกจากกล้วยบวชชีค่ะ ยอ นี่ป้าๆช่วยกันดูไปก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันไปทำกับข้าวให้ท่านพี่ก่อน ดูด้วยว่าฉันทำอะไรผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่านะคะ หากป้าๆท่านใดนะคะ เห็นข้อผิดพลาดของดิฉันแล้วกรุณาคอมเมนต์ไว้บอกกันไว้ด้วยนะคะ ใต้คลิปนี้เลย กูก็กินกล้วยแล้วหนึ่ง
จะได้กินไหมก่อน กล้วย โอ้ มีลายหมีพูห์ด้วยนะจ๊ะ ฉันจะบอกให้ แม่เจ้า หน้าตาดีอยู่นะคะ ตั้งแต่โตเป็นสาว อยากจะมีฟอแฟน เอาไว้ควงแขนเดินเล่น เฮ้ย แล้วมันตัดยังไงวะเนี่ย ขอชิมได้ปะ ขอชิมนิดนึงได้ปะแม่ โอ้ ทำไมกูจะกินเยอะจังวะ โอ้โห คุณแม่ อร่อย